เอาละฮะกลับเข้าสู่รายการอีกครั้งหนึ่งนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันละ การแข่งขัน
ครับผม
ครับเราจะเล่าเรื่องผีเรื่องแรกกันเลยใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่ครับผมเดี๋ยว
ที่ดูมันน่ากลัวมากเลย
เราจะสั่งส้มตำมากิน
เดี๋ยวไปดูกติกาดีกว่าเกมแรกว่าจะเป็นยังไงไปชมฮะ
แต่เว้ย ครับผม บาย
จ้ะ
อีกแล้วพี่ชี้อีกแล้ว
เนี่ย
รอบที่
มันมีอะไร
นี่ไงใน
เบรก
วะตรงนี้มัน
นี้
ที่แล้วพี่ก็ชี้โยนเข้าไปตรงนั้น
มีอะไรตรงเนี้ยมันมีอะไร
เกมที่หนึ่งคันยิกยิกแต่ละคนจะถูกทดสอบความอดทนต่อความคันโดยการให้พัดลมเป่าขนไก่หญ้าแห้งเข้าที่ใบหน้าด้วยเวลาคนละสองนาทีถ้าทีมไหนสามารถทนต่อความคันและรำคาญนี้ได้จะถือว่าภารกิจผ่าน
เกาอะไรขนาดนั้นเรา
เขาเขาพุงพี่
อ๋อเกาพุงเกาพุงเกาพุง
เดี๋ยวทีมเฟสเฟ่เริ่มก่อน
ได้
ทดสอบ
ครับผม
เลยครับ
ความคัน
มาดูศักยภาพของเฟเฟ่ด้วยฮะ
นี่
ว่าเป็นเป็นยังไง
ครับผม
ครับผม
โอ้ก๊อฟฮะ ผมมึงนี่น่ารำคาญกว่าของที่กูถือ
สังเกตผมกับของ
ท้านี่ผมช่วยทาเพื่อนผมให้
เออ
พอไหม
เออ
พอไหม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ
นั่งลง
มาหนึ่งมาหนึ่งก๊อฟไอ้ก๊อฟ
โอ้เปื้อนหมดเลย
ยิ้ว มือห้ามเก่านะ
โอ้นี่คันนี่
ไม่คัน
ผมเก่าได้ปะครับโอ้ย
ไม่ได้ครับ
ทดสอบความอดทน
เทปที่เทปที่ผ่านมานี่คุณเก็บกดอะไรบ้างครับ
อะไร
มันมันลงหลังอ่ะ
อืม
อืมโอ้ โอ้ คันหน้าคันหน้าคันหน้า
เกาข้างหน้าเกาเลย
ไม่ไปคันหน้าไม่ไป
เอ้ยไม่ใช่แท็กซี่
เฮ้ยมันอึดเว้ย
โอ้ย
มีแค่นี้ฮะที่มาทดสอบพวกผมเนี่ยมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
เออ โอ้ยแค่นี้ก็ผื่นขึ้นเลยเฮ้ย
ไอ้เชย
เกาได้ยัง
โอ้โหก็ถือว่าเกมแรกเฟสเฟ่นะภายในสองนาทีเนี่ยพวกเขาเนี่ย
อืม
ถือว่าผ่านเลยก็คือเดี๋ยวไปเกมต่อไปเลยเราไม่ต้องเล่นแล้ว
เนี่ย
เออผ่านไปเลย
ฮะ
ผ่านแล้ว
คุณต้องเล่นด้วย
เด็ดเมื่อกี้พี่ไม่ได้ทำเด็ดเลยนะ
จริงเหรอฮะ
เอาเลยปะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรงบริเวณซอกคอเล็กน้อยหน่อย
ขนกูลุกเลยครับมึงดูสิ
เขียวเหรอ
เออ
โอ้ยมันคันนะเนี่ย
เด็ดทำไมของพี่เยอะจังเลยอ่ะ เด็ดเอ้ย
โอ้ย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 
เสียวเสียวมากเลยอ่ะ
โอ้ยกลับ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 
หนึ่งนาที
กลับกลับกลับ
มันมาทุกสารทิศเลยเนี่ยไอ้ย่าเยอะ
มันแน่นจังเลยอ่ะ
ไงหน้า
โอ้โอ้
ไม่เก่าอ่ะเขาไม่ยอมเก่าอ่ะ
โอเคไหม
โอเคไหม
ถือว่าผ่านทั้งคู่นะฮะ
โอ้ยเสมอ
เสมอไป
โชคดีฮะที่เราทนได้ครับผม
เดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันว่าเป็นเกมอะไร
ดูตรงไหนดูตรงไหน
ไปดูตรงนี้ครับนี่
ตรงนั้นแหละ
ใช่ไปเลย
เกมที่สองร้อนลิ้นพอง ทั้งสองทีมจะถูกทดสอบความอดทนต่อความร้อนด้วยการทานโกโก้ร้อนโจ๊กร้อนๆและต้องทานให้หมดภายในสามนาทีซึ่งระหว่างที่ทานทีมคู่แข่งจะหยดน้ำตาเทียนเข้าที่หลังและร่างกายถ้าสามารถทนต่อความร้อนได้ทั้งหมดนี้จะถือว่าภารกิจผ่าน
เกมนี้เราเริ่มก่อนหรือใครเริ่มก่อนดี
เฮ้ยให้เขาเริ่มก่อนสิเออให้เขาเริ่ม
แมนมากเลย
ให้เขาเริ่มก่อน
คุณคุณแบบเป็นคนที่แมนมากเลยเนี่ย
เอาเลยฮะ
เริ่มที่โจ๊ก
ไปเลยครับผม
โจ๊กร้อนๆเนี่ยวิธีทำให้มันไม่ร้อนกินแล้วต้องเป่า
ครับผมครับผม
โอ้โห โดนตัวเองโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ยมันแข็ง
โอ้โห
โอ๊ย
ผมไม่ทำแล้วเนี่ยลมมันพัด
หนึ่งนาที
โอ๊ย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 โอ้โหขอโทษพี่ผมมาทานโจ๊กพี่อย่ามีเรื่องกันเลยพี่ขอโทษเถอะ
โอ้โห
อ๋อ อ๋อ กินเลยกินเลยโอ๊ยโอ๊ย
เหมือนโดนยิงขา
อ๋อ โอ๊ยมึงไม่ช่วยกูอ่ะ เร็วเร็วเจเน็ตเร็วดิ
โดนตัวเองจังเลยมึงอ่ะ มึงรอไม่โดนเขาแกล้งไหม
โอ้ย อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยมันทำไมมันประดังเข้ามาอย่างงี้โอ้ย ไม่จะจะ
กินจนไม่มีเวลาพักเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเขาเลิกไปแล้ว
ถ้าจะเล่นแกล้งกันแบบนี้นะครับไม่ต้องคิดถึงตอนที่ตัวเองจะต้องโดนเลยนะครับนายท็อปและลีซอร์งานนี้ได้มีแหกปากกันแน่นอนครับเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับ
เล่นกันเพื่อความบันเทิง
บันเทิง
ไม่มีความโกรธแค้นอะไรทั้งสิ้น
อย่าใช้อารมณ์
เอาทิ้งเอาทิ้ง
สกปรกนะอย่างนั้น
ผมเป่าให้
โอ๊ย
ทานครับผม
ขอบคุณมากเลยครับผม โอ๊ยโอ๊ย
ยัง
โอ้ยเสียว
ให้สุนทรีกับการการกินไปก่อน
โก้พี่ร้อนพอยัง
ร้อนอยู่
ยังไม่ร้อน
โอ๊ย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 ไป
ไอ้ไอ้
โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้
หนึ่งนาที
มาดังเข้ามา พี่กินดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว
วันนี้พี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้ก๊อฟ
ครับพี่
มึงเทจนหมดเลยเหรอ
มันร้อนได้พี่ น้ำตามันหมดแล้วทำไงดีพี่
เขาเลิกสิ
อ่ะ โอ้ดูเสียงกูดิ ในช่วงนี้นะไปบูทรูมันก่อน
ครับ
วันนี้ผมจะเอารองเท้าอะไรมาทดสอบ
ใช่ตอน
เดี๋ยวไปรอดู
อยากเตะมากไปดูแล้ว
อ๋อเตะบอล
เตะมึงเนี่ย
ไปดูกัน
ไปกระชู้มุดรู
บูทรูม บูทรูม โอ้โหเยอะไปหมดวันนี้สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ต้อนรับเข้าสู่บูทรูมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับก็วันนี้ผมจะมานำเสนอสีใหม่ล่าสุดของเจ้า Adidas ก็ถือว่าเป็นแพ็คที่น่าสนใจของซีรีส์นี้ของ Adidas เหมือนกัน เขามาด้วยชื่อรุ่น Hunting Series ตัวที่ผมจะหยิบมาตัวแรกก็คือ เอฟ ห้าสิบ Adizero Hunting Series ตัวนี้ โอ้โห สีสัน ตัวเนื้อ body ของรองเท้าเนี่ย อันนี้ไม่ได้เลอะหรือไม่ได้ชื้นหรือไม่ได้ขึ้นรานะฮะ มันจะเป็นวาวาววับวับเป็นเหมือนคราบคราบ เป็นสีขาวออกจากมุกมุก แล้วก็จะมีเหลือบสีเขียว มาต่อกัน Adipure สิบเอ็ด Pro สีเขียวอาจจะมีเยอะมากกว่า Adizero แต่เจ้านี่เนี่ย ด้านหน้าขาวเหลือบเขียว พอไปด้านหลังก็เป็นเขียวทั้งหมด แต่พอมันเป็นสีนี้ดูดีกว่าสีแรกๆที่เป็นสีส้มดำ เห็นความนุ่มนวลของหนังค่อนข้างชัดนะครับสำหรับ Adipure สิบเอ็ด Pro ต่อกันที่ Nitro Charge ตัวนี้ดูสีลงตัวที่สุดในซีรีส์ของ Nitro Charge ที่เคยออกมานะในความรู้สึกผมนะ ความเป็น Nitro Charge ที่เป็นรองเท้าที่มันมีทั้งความคลาสสิก มีทั้งเรื่องของเทคโนโลยี มันอยู่บริเวณกลางๆ ซึ่งผมมองว่าสีนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆ ที่กำลังพอเหมาะพอเจาะ ดูน่าใส่เลย พอเป็นสีนี้สำหรับ Nitro Charge โอเค มาที่อีกหนึ่งรุ่นเป็นยอดฮิตของ Adidas เขาอยู่แล้ว นั่นก็คือ Predator Predator จะเป็นรุ่นเดียวในซีรีส์นี้ที่สีแตกต่างจากชาวบ้าน เห็นนะฮะ ความแตกต่างนะฮะ หัวขาว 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 หัวเขียว นอกนั้นด้านหลังก็จะเขียวเขียว แต่อันนี้ด้านหลังขาว ด้านข้างก็จะมีลาย หน้ารองเท้าก็จะมีลาย มันออกมาเพื่อตอบโจทย์กับฤดูหนาวทางฝั่งยุโรป เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นหน้าหนาวแล้วเนี่ยที่ยุโรปมืดไว การแข่งขันดึกมากยิ่งขึ้น มันจะช่วยให้เห็นชัดขึ้น สมมุติว่าเวลาที่คุณวิ่งลง มันจะมีไฟสปอตไลท์ที่ยิงเข้ามา พอยิงเข้ามาเนี่ยมันก็มีการสะท้อน ก็จะทำให้รองเท้าเนี่ยดูโดดเด่น Adidas ก็เลยเลือกที่จะปล่อยซีรีส์นี้ออกมาในช่วงฤดูหนาว นี่คือการตลาดของ Adidas นะฮะ ถ้ายังไม่เห็นจริงเดี๋ยว ผมก็จะมีภาพเวลาที่มันอยู่ในที่มืด ก็จะเห็นความสวยงามของของเจ้านี่แหละผมว่าก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ก็น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าซีรีส์พวกนี้ก็จะมีความพิเศษของมันอยู่ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร ผมก็รอให้ได้ติดตามกันดูแล้วกันนะครับ วันนี้หมดเวลาของ Boot Room แล้วนะครับ ผมลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ